สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับร้านมาวินเชียงกงนะคะ วันนี้เราก็ เอารถคันนี้นะคะ มาเติมน้ำมันนะคะ เติมน้ำมันแล้วก็เช็ค เบรก อ่าเช็คน้ำนะคะ เรา จะขับไปส่งลูกค้านะคะ ที่จังหวัด โคราชนะคะ อำเภอสีคิ้วนะคะ เราจะเตรียมความพร้อมไว้รอ อ่าพนักงานขับรถของเรานะคะ พนักงานขับรถของเราก็ตอนนี้ก็น่าจะมาถึง อ่ามหาสารคามแล้วค่ะพรุ่งนี้ก็ตื่นเช้ามาก็จะออกเดินทางเลยนะคะ อ่ารถกาฬสินธุ์ม่วงนาคันนี้นะคะ ไป อ่าเราจะเอาไปใช้งานที่จังหวัด อ่าโคราชนะคะ อำเภอสีคิ้ว รถคันนี้ไม่สวยนะคะแต่ว่าน่ารัก น่ารักนะคะรถคันนี้ ก็จะมี รอยผุอย่างนี้นะคะ บอกลูกค้าไปแล้ว แบบนี้เราก็บอกลูกค้าไปแล้วนะคะ อย่าเอาเอากระเป๋าไปให้เขาก่อน เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับร้านก่อน เกียร์เกียร์เป็นไง
เกียร์ดี
ก็คันนี้ก็แต่ก่อนก็เป็นแอร์นะคะมาตัดแอร์ออกเป็นเป็นทำเป็นรถพัดลมนะคะ ก็ข้างหน้าก็จะประมาณนี้ มีสติกเกอร์เยอะแยะ เช็คน้ำปุ้ย เราจะเช็ค
ทุกอย่างมาต่อย
เย็บเย็บโอ้ พรุ่งนี้ คนขับก็น่าจะออกประมาณตีสี่เหมือนเดิม
ล้อหมุนตีสี่
ออกจากร้านประมาณตีสี่น้องชายศรีบุญเรืองก็รออยู่อำเภอสีคิ้วเลย ยังไม่ได้กลับมา นอนรอเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงหนองแปนนะคะ ตรงไปก็จะเป็นบ้านบ่อ ร้านของเราก็ออกจากสี่แยกไฟแดงหนองแปนก็ จะประมาณสองกิโลเมตรอยู่ซ้ายมือนะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้ามาจากขอนแก่นก็ ออกจากขอนแก่นมาประมาณเจ็ดสิบห้าโลประมาณนี้ค่ะ ถึงร้านของเราเลย รถคันนี้ก็ อ่านั่งดูก็เหมือนก็เหมือนกับรถตู้นะคะ แต่ว่าใหญ่กว่ารถตู้นิดนึง ขึ้นมาข้างบนก็อากาศอากาศข้างในรถก็จะไม่ร้อนเหมือนกับ อ่ารถ รถพัดลมธรรมดานะคะ รถคันนี้รู้สึกว่าจะเย็นกว่า
เดี๋ยวก็มันแผ่นไป
เออ
ตีตีไปครับต้น
มีไม้อัดข้างบน
มันเล็กมันเล็กกันความร้อนเลยดีไป
แมน เอารถ รถพัดลมบางคันนี่จะร้อนนะคะ คันนี้ก็ถือว่าโอเค
ตีเพดานฟ้าไม่อัดเออ อ่าน้ำมันเกือบเต็มถัง เก็บไม่ก็คือ
อ่า
วัดรอบก็อ่าเก็บความร้อนก็คือ
เดี๋ยวไมค์ก็ขึ้น
เออเก็บไม่ขึ้น
เกียร์วัดความร้อนขึ้น แล้วก็
เก็บน้ำมันก็ขึ้น
เกียร์น้ำมันก็ขึ้น
แล้ววัดรอบก็ขึ้น
เครื่องเสียงก็แน่นนะคะ เครื่องเสียงเราไม่ได้เอาอะไรออกสักอย่างนะคะ เครื่องเสียง เบาะก็จะมีขาดบ้าง เขาก็เอา อ่าพวก ผ้า มาแปะไว้นะคะ เดี๋ยวจะไปหาดอกไม้มาบูชา อ่าเจ้าแม่ย่านางก่อน อ่าอีกรถคันหนึ่งคันแอร์ก็ยังเหลือนะคะ คันแอร์คันสีชมพูที่เรา
อ๋อรถมาจอดไม่ครับ
เอามาจาก อย่างเฮ้ย
พวกรีบ
<laughs> ไปจอดข้างหน้าก็ได้ตัวเขาจอดไอ้นั่นเลยเขาอวยหน้าออกออกข้างนอกไว้ถ่าเราเลยเออบ่องเก่าเลยบ่องเก่าขึ้นเมื่อคืนนี้เขาสีบูเขาสีบูชาเจ้าแม่ย่านางอยู่
เอาบ่
อ่าพูดยังไม่จบนะคะ อ่ารถคันแอร์คันนั้นก็ยังยังอยู่นะคะ คันนั้นเราก็ลดราคาลงมาเหลืออยู่ที่ราคาเท่าไหร่
แสนห้า
เหลือแสนห้าห้าก็ราคาก็คุยได้อีกนะคะ นู่นรถคันนู้น คันคันสีชมพูนะคะ อ่าสิบสองเมตรคันนี้ก็ยังเหลือนะคะเลเทิงเริงศักดิ์นะคะ แล้วเขาถอดเครื่องเสียงก็เลยไม่สวยเนาะ คันเริงศักดิ์มาจากศรีสะเกษนะ อ่ารถแอร์คันนี้ก็รอเอกสารนะคะ เพราะว่าคนส่งอ่านนทบุรีไม่เปิดนะคะ ต้องรออีกสิ้นเดือนใช่ไหม
งาน
รออีกประมาณสิ้นเดือน
ต้นเดือนกันยา
อืมต้นเดือนกันยาถึงจะเปิด เห็นว่า
โควิดมาแล้ว
เออ เห็นว่า ขนส่งที่โคราชก็ไม่เปิด
ปิดเครื่องโคราช
ขนส่งที่โคราชก็ไม่ไม่เปิดเหมือนกัน เราก็เติมน้ำมันไว้ให้ลูกค้าประมาณ ก็ประมาณสองพันได้นะคะนี่ น้ำมันสองพันเกือบเต็มถัง
เกือบเต็มถัง
ระยะทางจากอ่า ร้านเราไปสีคิ้วก็ประมาณสามร้อยกว่าโล
สามร้อยสิบห้าสามร้อยยี่สิบ
อ่าสามร้อยยี่สิบประมาณนี้นะคะ คันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ถือว่าสวยนะคะ ภายในก็ ก็สวย แต่ว่าเบาะมีมีมีเบาะนะคะ มีเบาะ มีเบาะก็จะเป็นรอยปะประมาณนี้ รอยปะ อ่ะโอเคแล้วเอาน้ำกลับนี่ลงหน่อยพ่อ ลงมา แล้วก็ปิดไว้ เดี๋ยวฝนตกนะ นี่นะคะ นี่สติกเกอร์ สติกเกอร์ก็ติดให้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้สติกเกอร์ก็ <coughs> ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ทักไลน์มาแล้วส่งที่อยู่มาเลย เดี๋ยวจะจะส่งให้นะคะ นี่นะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อ่าคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะก็อ่ามีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ อ่าทางช่องมาวินของเรานะคะ ลูกค้าท่านไหนก็ถ้าสนใจอะไหล่เครื่องยนต์ เครื่องยนต์หรือรถบัสนะคะ อ่าไว้ไปทำรถบ้านรถนอนรถกาแฟอย่างนี้นะคะ ก็ให้ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่อุดหนุน อะไหล่เครื่องยนต์หรือรถบัสที่ร้านของเรานะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ